ครับตอนนี้ ร้านยำยามเย็นก็ มีไฟ แอล อี ดี สีชมพูอมม่วงแล้วนะครับ ลูกค้า เอฟ ซี มาทำให้ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็อยู่กับร้านยำยามเย็นโดยพี่กุ้งของเรานะครับ เมื่อวันก่อนจะมาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ชมครั้งหนึ่งแล้วสรุปว่าแม่ค้าหนีฝนแทบไม่ทันครับ <laughs> พายุเข้า
วันหวยออก โอ้ย
แต่ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีมานะครับพี่กุ้งถูกหวยอีกแล้ว เจ้าแม่ของจริงเลยครับ ถูกหวยติดติดกันหลายงวดแล้วเนี่ย
ห้างวดเลย งวดตั้งแต่โควิดอะ
หนูว่าฝันเห็นรถตัวเองก็ไม่ยอมซื้อ
เลขทะเบียนอะไรเหรอ
เก้าเจ็ดหก ตรงๆเลย บอกแฟนอยู่ว่าจะซื้อลืม
โอ้เสียดาย
แฟนยังบ่นอยู่
ไม่เป็นไรเราก็มาซื้ออยู่แล้วโอ้ เสียดายนะลูกเนาะ
ยาถ้า
เอากระเฉดไหมเนาะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาผักกระเฉดนะไม่เอาผักนะ
ค่ะเอาผักแต่ไม่เอากระเฉด
เอากระหล่ำนะ โอเค
เอาได้หมดอ่ะไม่เอากระเฉดอย่างเดียว
โอเค
ขี้เกียจกินมันยาว
โอเค
ร้อนค่ะหนูร้อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปให้ลูก
ตอนนี้ถ้าใครมาสะพานใหม่ก็ จะเจอกับ รถหลังคาชมพูกระติกเขียวแถมมีไฟด้านข้างอีกนะครับ ตอนนี้สว่างมากมายเลย เอฟ ซี อุตส่าห์ตามหาแล้วก็มาติดไฟให้
ติดไปให้ให้ฟรีเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเอามาให้อีกเดี๋ยวจะมาทำให้
นี่นะครับ คือ มิตรภาพที่ดี อันนี้คือยำวุ้นเส้น
เส้นไม่กระเฉด
ยำวุ้นเส้นไม่กระเฉดนะครับเพราะว่า
ประจำ
บางท่านก็ไม่ชอบทานเนาะ
พายุเข้าอีกค่ะ
แม่ค้าใส่ชมพูอีกต่างหากวันนี้
ลูกค้าชอบสีชมพูไง
เอาให้เข้าชุดเลย
ลูกค้าชอบชมพูนะคะก็แบบว่า ขายอะไรให้
นี่นะครับ
อันนี้ยำกุ้งสดนะอันนี้ยำวุ้นเส้น
ครับ
อยากดูก่อนก็ได้
ยำรวม
ยำรวมใส่
ถ้ายำรวม
ใส่วุ้นเส้น
ใส่
ยำรวมนะครับ
เอาพิเศษหมูยอ
ใจหมูยอ
เอาพิเศษหมูยอค่ะ เอาตีนไก่ด้วยนะคะ ได้ ไก่ลวกที่หลังตู้แบบนี้ อ๋อทำไมไม่ใส่ผ้าปิดมือ อะไรคะ กินอะไรเรียน
หนูใส่กระเฉด
อ่าไม่ใส่เนาะ ไม่ใส่ผักกระเฉด อยากกินกระเฉด
เดี๋ยวกินเผ็ดได้ไหม
เอ่อเผ็ดมากไหมคะ
ไม่มากเอาเอาเผ็ดน้อยใช่ไหม
กลาง รอแป๊บนึง แล้วไม่ชอบกินหมูไหม ไม่ชอบกินหมูไหม ไม่ลงไม่ลงรถเยอะเนี่ย เห็นไหมรถ รถมา
รถรถมาแล้ว
ไหม โอ้รถอะไรเนี่ย
มาแล้วเอฟ ซี
มาแล้วมาแล้ว
ไม่รู้จะกินยำปูหรือกินหอยนางรม
วันนี้กินยำอะไรเฮีย
ปูไม่มีไข่พี่กินปูไหมแต่ปูอ่างศิลาไม่มีปูตัวเมียเท่าไหร่เลยไข่น้อย
ตัวเมียแต่ไข่ไม่มี
ใช่ค่ะ เป็นปู ประมาณไข่แต่ไข่มันน้อยอ่ะไม่เต็ม
จัดนะ
มันมีอยู่เดี๋ยวหนูดูให้นะ ดูตัว ใส่ถุงไหมลูกใส่ถุงไหม
ปูม้านะครับพิเศษหนึ่งร้อยบาทลูกค้าประจำ ช่วงนี้ปูจะมีไข่นะครับ พี่กุ้งบอกว่าไม่ค่อยมีปูตัวเมียถึงว่า ส่วนมากจะมีแต่ปูตัวผู้เพราะว่ามันมีไข่
ปูตัวเมียมันจะมีไข่ แต่ว่าไข่มันไม่ไม่แน่นไง
ครับ หยอกกันนะครับอันนี้ปูต้องตัวเมียนะครับถึงจะมีไข่
มียำมาม่าไหม
มีครับ
เอากลับบ้านได้ไหม
ได้แยกแยกแยกเส้นไปไหมพี่
แยกแยก
จะเอาเป็นต้มยำหรือจะเอาเป็นไวๆครับ
เอามาม่า
มาม่ามาม่าต้มยำนะ นี่ไงไข่ หา
ไม่เอาหมึกกับกุ้งอ่ะ
หมูยอหมูสับไส้กรอก ไม่เอาทะเล
เออใส่ไอ้นี่ไปเลย แล้วก็เอายำเส้นแก้ว
แยกไปเหมือนกัน
นั่งชมพระอาทิตย์ตกดินรอกันครับประมาณยี่สิบคิวไม่ใช่หยอก <laughs>
ดูขาวไม่รอ
น้ำยำมันแยกได้ใช่ไหม
แยกได้
เออได้ เดี๋ยวไปลอง
ช่วงนี้หนูได้ปูอ่างมาแล้วพี่แล้วก็มันก็จะเริ่มมีปูที่มีปูตัวเมียเป็นปูไข่
นี่นะครับ
ผ่านมาก็แวะมาพี่
สีสัน
เพราะว่าอ่างศิลาเขาเรือเขาออกแล้วไง เขาจะขาย นี่มันจะเป็นปูตรงเนี้ยมันจะไม่มีปูตัวเมียมาปูตรงเนี้ย
วันวันศุกร์ก็จะมาซื้อเขา เขาไม่กลับ
อ๋อ ไม่กลับมาใช่ไหม
เขากลับ เออเขากลับอยู่นี้ มีหัว
ดีจ้ะ ต้องบอกแม่ค้านะแม่ค้า มันไม่ใช่สูตรแม่ค้าแม่ค้าไม่เข้าใจ
ต้องแยะใส่
ค่ะ ไม่ขาดทุนหรอกแม่ค้า
นั่งเหรอ เก้าอี้ตรงนี้
นู่นนะ
มีตัวเดียวเหรอ เออเหลือตัวเดียวอะ ทุกทีมันจะมีสองตัวสามตัวไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ไม่ได้เอามาไงนะ
ยังไม่กล้าให้นั่ง
ยังยัง
นั่งไม่เปิด
ยำมาม่านะครับ
ยังมาม่าไม่ทะเล
ไม่ถนัด
กินไม่ถนัด
ไปนั่งกินบนรถคู่ใจ
อันนี้เขาผ่านมาเขาก็มาแวะ ทีผ่านมาเร็วไม่เจอแม่ค้าก็ไม่ได้แวะ
เขาอยู่บางทรายไม่ใช่เหรอ
ไม่แน่ใจผมว่าไม่เคย แต่ถ้าไปส่งแก๊สแถวเส้นบางแสนนะก็จะแวะ
ยำมาม่ากลับบ้านนะครับ ไม่เอาทะเล นี่สีสันน้ำยำ บอกเลยว่า เอฟ ซี มาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอน <laughs> เฮียหาที่นั่งได้แล้วครับ ไปรื้อเอาเบาะ รถ
พูดใจ
ตุ๊กๆเอามานั่งนะครับ เฮียบอกว่ากินไม่สะใจนั่งเก้าอี้
กินไม่ฟิน
กินปูต้องสองมือแทะนะถึงจะได้อรรถรส
ก็กินอยู่บ้าน หนูกินเป็นกะละมังเวลานั้น กินนะกินเป็นกิโลอะไม่กินน้อยๆ
มันกินอยู่บ้านไม่ต้องห่วงว่าใครจะมองยังไงเนาะโซยเต็มที่ไปเลย อีกเมนูหนึ่งยำอะไรครับเส้นแก้วอ๋อ
ไม่ทะเลเหมือนกัน
ถ้ามุมกล้องแปลกๆไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ใช้ขาตั้งกล้อง เพราะว่า อยากจะซูมให้เห็นในกระมัง ถ้าใช้ไม้กันสั่นเนี่ยมันจะซูมไม่ได้นะครับ นี่ครับแต่ละเมนูแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็รอไม่นานแต่ถ้าออเดอร์เยอะก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ เพราะแม่ค้าต้องการทำออกมาให้ดีที่สุด เพื่อ ลูกค้าที่น่ารัก
สไตล์ไหมคะ
แม่ค้ากินยังไงลูกค้าก็ได้แบบนั้นครับ เพราะว่าแม่ค้าจะใส่ใจมาก
เอาถุงผิดไซส์มา
เล็กไป
ทำของแบบ ยุ่งสองวันหยุดไปแบบยุ่ง หัวหมุนกับเรื่องรถนี่แหละ ของออก ได้แล้วจ้า เท่าไหร่นะ หกร้อยสิบบาท
เอาธรรมดาแล้วกัน
จ้า
อย่ากินไม่ไม่เผ็ด
ใส่พริกได้ไหม
นิดเดียว
ใส่ผักได้ไหมคะ
ไม่เอาผัก แล้วหมายถึงว่าผักนี่ ไอ้อันเนี้ยกระเฉด
เอากะหล่ำได้
เอา ฮะ
เอากะหล่ำได้อะ
ได้ได้ หวานหน่อยนะ
เด็กอายุเท่าไหร่จ๊ะ
เจ็ดขวบ
ใส่ถ้วยหรือใส่ถุงดีครับ
ไปช่วยกันด้วย
ใส่ถ้วยอะ
เด็กสิบขวบแต่ไม่
เออไม่เอาหัวนะ หัวหัวหัวหนวดหนวดกุ้งหนวดหมึกอะไรไม่เอา กินเนื้อเนื้อ
ไม่เอาหนวดมา
กินยากกินเย็น
ผู้หญิงผู้ชายคะ
หญิง
ไม่เอาหนวดเพราะมีคนกินหนวดอยู่พี่
เออ
มีอยู่คนนึงก็ชอบกินแต่หนวด หวานนะ
ไปเที่ยวกันเหรอครับ
เออค่ะขับรถไปเที่ยว
อ๋อ
ยังจำได้นะร้านเนี่ย
อยู่แถวนี้ใช่ไหมจ๊ะเคยมาแล้วใช่ไหม
เคยมาเคยมากินสองสามรอบแล้ว
อ๋อ
จำได้
อ๋อ
ยำยำเย็น <laughs> ชื่อแบบไอ้นี่มากเลยอะ
ชื่อแบบว่า
ชิลมาก
ชื่อแบบตามแม่ค้าใจเย็นด้วยนะ
อ่าใช่ยำยามเย็นยอๆหมดเลย
มียำใจเย็นอยู่ตรงนู้น
อ๋อมีด้วยเหรอ
ใช่ ใส่พริกนิดเดียว อย่างเย็น หนูว่าจำลูกค้าไม่ได้ถ้ามาบ่อยๆก็ลูกค้าก็จำ
พี่พี่จำได้แต่น้องจำไม่ได้หรอก หมายถึงว่าน้องลูกค้าเยอะ <laughs> พี่เข้าใจ
วันนี้มาแบบว่าได้เลยวันนี้คนน้อยอะ
เหมือนเขากลกลัวพายุจะเข้าอะเนาะ
ฝนมันตกมาก่อน
แต่สรุปแล้ววันนี้ไม่มา
เออใช่ เอาแล้วน้องมาขายไหม
เมื่อวานมันเป็นวันหยุดพอดี
หยุดครับ
อ๋อ
วันก่อนจะมา ทั้งลูกค้าทั้งแม่ค้าโดนพากันโดนพายุ
โอ้เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ถล่มซะอืมสุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยววันที่ยี่สิบนี้มาใหม่จ้ะ มาอีกลูกหนึ่ง
อ๋อเหรอวันที่ยี่สิบนี้เหรอ
จ้ะมาลูกนี้กลับไปแล้วลูกลูกใหม่มาใหม่ เขาเตือนแบบว่าชายฝั่งทะเลแล้วก็ภาคตะวันออก
แล้วพี่ขอเอายำรวมเห็ดอย่างหนึ่งนะ
อันนั้นเผ็ดไหมคะ รวมเผ็ดของพี่ปกติใช่ไหม
เอาไม่ อ่า
น้อยมันน้อย
บ้านเราเดี๋ยวนี้อะไรไม่เคยเจอก็เจอเนาะพายุงวงช้างลูกเบลเลอร์ยังมาเลย
โลกมันเปลี่ยนไปอะพี่ แล้วเดี๋ยวน้ำแข็งมันก็จะท่วมเพราะว่า
ละลายจะหมดแล้วเนี่ย
น้ำแข็งทั่วโลกมันละลายเยอะขึ้นแล้ว นี่ของน้องกินคนเดียว
เอารวมเห็ดห้าสิบเหมือนกัน
ยำรวมเห็ดหกสิบอะค่ะ
ก็โอเคนะครับก็ฝากกันไว้กับ ร้านยำยำเย็นโดยพี่กุ้ง ขายทุกวันนะครับยกเว้นวันพุธแล้วก็วันที่มีเหตุสุดวิสัยจริงๆ อย่างวันที่โดนพายุนี่ออกมาขายนะครับ แต่หนีกลับบ้านเกือบไม่ทัน ทั้งลูกค้าทั้งแม่ค้าหนีกันกระเจิงเลยครับ
ลูกค้าบอกว่า หนูไม่ต้องมัดถุงไม่ต้องมัดถุง เขาซื้อหอยนางรมก็บอกว่าหอมเจียวถั่วอะไรไม่ต้องมัดถุงเอามาเอามา แบบว่าไม่รู้ได้ของครบหรือเปล่า
ณเวลานี้ครบไม่ครบเอาก่อนแล้ว
ขาประจำเดี๋ยวต้องถามแกก่อนว่าสรุปแล้วของได้ครบไหม เดี๋ยวแกก็มาใหม่
ก็ให้ชมเป็นยำสุดท้ายนะครับอันนี้ยำอะไรครับ
ยำรวมเห็ด
ยำรวม
น้องจะกินยำกั้งกั้งไม่มี
อืมวันนี้ไม่มีกั้ง อย่าลืมนะครับ พี่กุ้งจะอยู่ตรงช่วงยูเทิร์นเลยสะพานใหม่ท่อนที่ติดกำลังก่อสร้าง หาง่ายๆครับ
ถ้าวันอาทิตย์ก็อาจจะสองสามเสาไฟเพราะว่ารถเยอะอาจจะจอดไม่ตรงที่ก็
ถ้าวันอาทิตย์เนี่ย
ไฟบริเวณเนี้ยเสา
ก็จะบวกลบสองสามเสาไฟฟ้าเนาะ
ถ้าไม่อยู่ตรงนี้ก็แบบว่ามองไกลๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
คือเสาไฟสองถนนนี่ก็ไม่ใช่เสาไฟฟ้า
ใช่แล้ว
เดี๋ยวบอกสองสามไฟฟ้านู้น
ของเสาไฟ
วิ่งเลยไปถึงหน้าศาล <laughs> หาไม่เจออีก
ประมาณสองช่วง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 จ้ะ
ครับ
เพราะว่าบางทีมาแล้วไม่มีที่จอด
รถจะเยอะเนาะ
เยอะ
นักท่องเที่ยว
แล้วหนูมาช้าไง
ครับ
หนูมาช้า
แม่ค้าบอกว่าถ้าแดดร้อนๆแม่ค้าจะไม่ออกนะครับ เพราะว่า
แม่ค้าเป็นไมเกรน
ผมก็ไม่ออกครับถ้าแดดร้อนๆนี่โอ้โหสี
เดี๋ยวสั่งป้าอันนี้ยำรวมเห็ดไหม
สุดยอดมากครับนี่เดี๋ยวให้ดูชัดๆโอ้โหนี่ครับ ก็โอเคครับคลิปสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ